ศึกตำนานสี่อัศวินหรือกาลวิบัติ4อัศวินตอนที่ 125 มังงะณตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่า Knight of the War หรือเราสามารถแปลไทยได้ว่าอัศวินแห่งสงคราม ภาพได้ตัดมาที่ตัวของแลนสล็อตที่แลนสล็อตในตอนนี้นั้นกำลังระเบิดพลัง นานาชิที่เห็นตัวของแลนสล็อตแบบนั้นเนี่ยก็ได้พูดออกมา พลังเวทเจ้ารุนแรงมหาศาลนัก ตัวข้าเคยได้ยินมาว่าเจ้าเคยปะมือมาแล้วกับราชาอาเธอร์อยู่หนหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วเขาบอกกับข้าว่า ตัวเจ้านั้นอยู่เหนือการคาดหมายจากที่เขาได้มีการคาดการไว้ ทั้งความกล้าหาญและความแข็งแกร่งนั้น และตัวเขายังได้พูดต่อว่า ตัวของเจ้านั้นกลับไม่ได้ใช้มือขวาในการต่อสู้ แต่เป็นการต่อสู้ด้วยมือซ้าย บางทีแล้วที่แขนขวานั้นอาจจะกำลังบาดเจ็บ หรืออาจจะเป็นข้อจำกัดของการกำเนิดพลังเวท สิ้นคำพูดนั้นแลนสล็อตนะฮะก็ได้หนีหน้าเล็กน้อย คือความจริงแล้วไม่ใช่แบบนั้น จะตีสองหน้าไปก็เท่านั้น เพราะว่าในความจริงแล้วฉันฝึกฝนแค่มือซ้าย ดังนั้นแล้วอย่าต้องพูดเยอะเลย นานาชิที่ได้ฟังตอนนี้เนี่ยถึงก็เหวอฮะ เหตุผลของเจ้าคือ มีแค่นั้นงั้นเหรอ แลนสล็อตนี่คือถึงกับอยู่อะมีปัญหานักเรื่องไงฟะ นานาชิเนี่ยก็ได้ตอบกลับ เปล่านะ และฉะนั้นแลนสล็อตเนี่ยก็ได้พูดต่อ เพราะฉะนั้นแล้วในตอนนี้ถึงเวลาที่ฉันต้องจัดการนายแล้ว เพราะว่าฉันเริ่มชักกังวลเรื่องของเพื่อนฉันในตอนนี้แล้ว สิ้นคำพูดนั้นแลนสล็อตนะฮะก็ได้ขยับขาเล็กน้อยทำให้ในตอนนี้เราจะได้เห็นว่าพลังเวทมหาศาลของแลนสล็อตเนี่ยกำลังเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆทำให้ในตอนนี้นานาชิเนี่ยถึงก็ตกใจไอ้เจ้าเด็กนี่ จากนั้นขณะที่แลนสล็อตเนี่ยกำลังตั้งท่าอยู่นานาชินะฮะก็ได้กระโดดลอยฟ้าพร้อมที่เขาเนี่ยกางปีกนางฟ้า และเสียงเขาก็ได้พูดออกมา สายตานั้นของเจ้าช่างดูดีเลยนี่ สิ้นคำพูดนั้นนานาชิเนี่ยก็ได้ใช้เวทในการโจมตี ถ้าอย่างนั้นแล้วข้าจะใช้พลังทั้งหมดในการโจมตี สิ่งนี้คือทั้งหมดที่ตัวข้าได้มีแล้ว และจากนั้นภาพจะมีการตัดมาหากเวนกับทิสตัน เสียงกเวนเนี่ยก็ได้พูดออกมา ที่นั่นเกิดอะไรขึ้นกัน พลังเวทการต่อสู้มหาศาลมาก และจากนั้นทิสตันเนี่ยก็ได้พูดต่อ แลนสล็อต ฉันมั่นใจว่าพลังเวทขนาดนั้นมีแค่เขาแน่ และสวอตเนี่ยก็ได้พูดเสริม และที่นั่นก็ยังมีไอ้เผ่านางฟ้าอีกตัว ถึงแม้ว่านะตอนนี้กเวนกับทิสตันเนี่ยจะมองอยู่นะที่ห่างไกล กเวนในตอนนี้เนี่ยก็สามารถสังเกตได้ นั่นมันกางเขนขนาดยักษ์ พลังเวทแห่งแสง พวกเขาในตอนนี้กำลังเอาจริงในการต่อสู้แล้ว และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่นานาชิ ตัวของนานาชิเนี่ยก็ได้ทำการไล่ลำ Secret Skill เซซัสึจูจิเซเอหรือชื่อภาษาอังกฤษเลยคือ Instant Cross Star โดยเราสามารถแปลไทยได้ว่า ดาวกางเขนดุจไว จากนั้นการโจมตีเนี่ยก็ได้พุ่งเข้าใส่แลนสล็อต ตัวของแลนสล็อตตอนนี้นะฮะก็ได้ตั้งท่า และจากนั้นนะฮะก็ได้เกิดการปะทะกันเกิดขึ้น เสียงระเบิดที่ได้เกิดขึ้นจากพลังกางเขนเนี่ยค่อนข้างมหาศาลมาก นานาชิที่กำลังลอยกลางอากาศเนี่ยก็ได้พูดออกมา เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือท่าในการทดสอบตัวเจ้าที่ดีที่สุดแล้ว ทักษะในการโจมตีนี้ แม้แต่ราชาอาเธอร์เองก็ยังเคยบาดเจ็บมาแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วตัวเจ้าจะสามารถป้องกันได้หรือไม่ ตัวเจ้านะเชื่ออย่างจริงใจเลยงั้นเหรอว่าเจ้าจะสามารถจัดการราชาอาเธอร์ได้จริงนะแต่แล้ววินาทีนั้นนะฮะเสียงแลนสล็อตก็ได้พูดออกมา จะว่าไปแล้วสิ่งที่นายกำลังพูดอยู่ในใจน่ะเรื่องจริงงั้นเหรอ สิ้นคำพูดนั้นของแลนสล็อตนานาชิตอนนี้เนี่ยเธอเหงื่อตก บ้านะการโจมตีตะกี้คือไม่ได้ผลงั้นเหรอ เจ้าหมอนี่หลบได้ยังไง นี่คือท่าไม้ตายลับของเราในการโจมตี และยังสามารถลบสิ่งที่ได้ไปสัมผัสได้ ไม่สิ ที่เจ้าเด็กนี่กำลังทำอยู่ในตอนนี้เลยคือ การดูดกลืน ด้วยความสามารถของพลังเวทที่มหาศาลเปรียบเสมือนกับแม่น้ำสายหลัก เพราะฉะนั้นแล้วแม่น้ำสายย่อยที่กะทำความเสียหาย ก็ไม่สามารถทำได้ กลับกลายเป็นว่าเป็นหนึ่งในพลังเวทในการหลอมรวม เพราะฉะนั้นในตอนนี้ข้าน่ะเข้าใจแล้ว พลังเวทที่แท้จริง ขอให้เจ้าเด็กนี่ แต่แล้ววินาทีนั้นนะฮะอยู่ๆแลนสล็อตเนี่ยก็ได้พุ่งเข้ามาเตะเข้าใส่นานาชิ นานาชิในตอนนี้เนี่ยโดนเตะเข้าอย่างจัง <coughs> บ้านะ เจ้าเด็กนี่ มาตั้งแต่เมื่อไหร่ จากนั้นเสียงของแลนสล็อตเนี่ยก็ได้พูดออกมาโนเนมที่นายทำออกมานี่ก็ว่าดูดีอยู่นะ สิ้นคำชมเชยนั้นของแลนสล็อตตัวของนานาชิตอนนี้เนี่ยถูกถีบกระเด็นไปไกลมาก จากนั้นภาพของมังงะจะตัดมาที่การย้อนอดีตของนานาชิ ตัวข้านั้นเคยปฏิเสธองค์เทพสูงสุดที่ข้าเคยรับใช้ เพราะฉะนั้นแล้วจึงได้ถูกลงโทษ และในการลงโทษนั้น ตัวข้าที่โดนเนรเทศจึงได้สูญเสียปีกไป ระยะเวลาที่ผ่านล่วงเลยไป ตัวข้าก็ไม่สามารถหาเหตุผลได้ว่า ชีวิตนี้นั้นคงอยู่เพื่ออะไร แต่แล้วข้าก็ได้รับใช้ master องค์ใหม่ ผู้ที่ได้มอบชีวิตใหม่ให้กับข้า เขาคนนั้นคืออาเธอร์ ดวงตาของเขาในตอนนั้นช่างใสและเปล่งประกายเหมือนกับดวงดาว ตัวของอาเธอร์นะตอนวัยรุ่น เขาในตอนนั้นมีอนาคตที่สุดแสนยาวไกล มีชีวิตที่ดี มีความหวังและมีความสุข เพราะฉะนั้นเราข้าจึงตัดสินใจในการปกป้องเขาในฐานะดาบของอาเธอร์ แต่แล้ววันหนึ่ง ดวงตาคู่นั้นกลับไม่เหมือนเดิม ความมืดในตอนนี้ มันกำลังกลืนกินตัวเขาราวกับว่าตัวเขานะตอนนี้ทิ้งตัวตนดั้งเดิมของตัวเองไปแล้ว ตัวเขาได้เปลี่ยนไปมาก ทุกอย่างนั้นช่างคล้ายกับองค์เทพที่ตัวข้าเคยรับใช้ แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้ว ตัวข้าแค่ต้องการอยากจะเชื่อ เชื่อในความจริงใจ เชื่อในกษัตริย์ที่ซื่อสัตย์ ความฝันที่เคยมีด้วยกันมา ในการจะก่อตั้งบริทาเนียให้ดีขึ้น แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วพลังของอาเธอร์นะกลับมากเกินไปเหนือคณานับไร้ซึ่งเหตุผล ตัวข้าได้ถามตัวเองว่าข้าจะสามารถทำให้อาเธอร์นั้นลืมตากลับมาได้อีกครั้งหรือไม่ และขอแทรกใครต้องการเติมเกม RoV Free Fire Black Clover M หรือว่าเกมอื่นก็สามารถเช็ค rate ได้ที่ setang.com ลิงก์อยู่ที่ใต้ description วิดีโอ ขณะที่ในตอนนี้นานาชิเนี่ยกำลังนึกถึงอดีต วินาทีนั้นแลนสล็อตเนี่ยก็ได้พูดออกมา เพราะฉะนั้นแล้วนั่นคือเหตุผลที่นายได้พูดออกมาว่า ให้ลองค้นหาดูด้วยตัวเองงั้นสินะ นานาชินะตอนนี้ที่กำลังบาดเจ็บอยู่นะฮะตัวเขาเนี่ยก็ได้นิ่ง ส่วนกเวนกับทิสซันที่ได้เดินทางมาถึงเนี่ยตัวของกเวนก็ได้พูดออกมา และคนที่กำลังหมอบอยู่นั่นคือใครกันหว่า จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาแลนสล็อตอีกครั้ง เสร็จแลนสล็อตเนี่ยก็ได้พูดออกมา ในตอนนี้ฉันนะเข้าใจแล้ว พลังของพวกฉันนะสามารถจัดการในการทำให้อาเธอร์นะมีสติขึ้นมาได้อีกครั้ง เพราะฉะนั้นแล้วฉันกล้าพูดอย่างจริงใจเลยว่า ถึงแม้ว่านั่นจะไม่ใช่หน้าที่ของพวกเราก็ตาม แต่ว่าตัวนายเนี่ยไม่ต้องคิดมาก เพราะว่าเรื่องนั้นพวกฉันจะจัดการให้เอง อย่างน้อยแล้วก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ฉันนะพอสามารถมั่นใจได้ สิ้นคำพูดนั้นนานาชินะฮะก็ได้พูดจากับ นี่เจ้าอ่านใจข้าได้งั้นสินะ แลนสล็อตก็ได้ตอบกลับไปสำหรับบางคนแล้วการเงียบน่ะก็เป็นการพูดที่ไพเราะดีเหมือนกัน นานาชิที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้ยิ้ม จากนั้นแลนสล็อตเนี่ยก็ได้พูดต่อ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนายที่ได้เห็นฉันในตอนนี้คิดว่ายังไงบ้าง นานาชิเนี่ยก็ได้ตอบกลับ มันก็เป็นเรื่องเมื่อนานมาแล้ว แต่ว่าในตอนนี้พูดตามตรงเลยว่ารู้สึกดีมาก แลนสล็อตเจ้า นี่นะคือดาบของข้า บางทีแล้วมันอาจจะทื่อมากเกินไปสำหรับเจ้า แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วใช้นี่แทนธนูของเจ้าที่ได้พังไปก็แล้วกัน แลนสล็อตนะฮะก็ได้หยิบดาบมาโว้ดาบสุดทื่องั้นเหรอ ขอบใจ นานาชิก็ได้หัวเราะ ไม่หรอก มันไม่ใช่อย่างนั้น เพราะว่าดาบเล่มนี้เลยคืองานฝีมือของดาบาซู เป็นผู้ทำดาบผู้ยิ่งใหญ่ ดาบเล่มนี้มีชื่อว่าชิโรจิก้าหรือควางขาว สิ้นคำพูดนั้นของนานาชิ แลนสล็อตเนี่ยถึงก็ยิ้ม เจ้าดาบทื่อนี่คือเป็นของด็อบผู้สร้าง เอาตามตรงตามหาคนทำอยู่นั้นก็ยังหาไม่เจอ เพราะฉะนั้นแล้วฉันขอรับดาบนี่ไปละ นานาชิเนี่ยก็ได้ตอบกลับ มันเป็นของเจ้าละ เจ้า และเพื่อนของเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ และแล้วมังงะเรื่องศึกตำนานเสี่ยซุยนตอนที่ 125 ก็ได้จบลงไป สังเกตได้เลยนะฮะว่าดาบเล่มนี้ดียังไง ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่ตัวของแลนสล็อตเนี่ยจะยืมดาบใครก็แล้วแต่นะฮะหรือว่าจะเป็นมีดใครก็แล้วแต่เนี่ยเวลาตัวของแลนสล็อตใช้ท่า Shining Road เนี่ยไอ้พวกดาบพวกนั้นมันจะหักหรือว่าพังหมดเลยเว้ยแต่ว่าดาบเล่มนี้เนี่ยมันแตกต่าง แต่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมดาบมันถึงทื่ออันนี้คือแบบอาจจะต้องแบบมีพลังเวทไปกระตุ้นมันหรือเปล่า หรือว่ามันมีแบบกลไกอะไร อันนี้ไม่ได้มีการเฉลยเนาะคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ